อย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่ช่องของเราด้วยนะคะ โปรดติดตามเรื่องใหม่ๆตอนใหม่ๆที่ช่องของเราได้ทุกวันนะคะ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าป่าเจี้ยวขยายเมื่อเร็วๆนี้ มันกลายเป็นว่าราชาเจี้ยวบรรลุแรง8ก่อนฉันมาที่นี่ฉันสัมผัสถึงการโจมตีของชาวเมืองสกายเกตและฉันต้องการที่จะจับเขา แต่เมืองซันฟลาเวอร์ตะวันออกคอยส่งความตกใจให้ฉัน หากไม่ได้รับการช่วยเหลือทันท่วงที คนคนนั้นจะถูกเจี้ยวฆ่าตายอย่างแน่นอน โชคไม่ดีผู้เฒ่าฟานไม่อยู่ที่นี่ไม่เช่นนั้นเขาสามารถหยุดหลอดของทั้งสองเมือง มันเป็นไปได้ที่จะลดพลังการต่อสู้ของคนถ้ำ แต่ก็นะชาวปราสาทของเมืองสกายเกตได้ยั่วยุราชาเจี้ยวอย่างสมบูรณ์ ราชาสัตว์อสูรชนิดนี้ยึดมั่นความโกรธอย่างที่สุด ราชาอสูรเหรอ คนถ้ำมีชื่อเรียกของแต่ละแรงระดับ7คือระดับผู้บัญชาการ แรงระดับ8คือผู้น่านับถือ แรงระดับ9คือกษัตริย์ เหตุที่ว่าทำไมมันถึงถูกเรียกว่าราชาอสูรเพราะนิสัยของมัน เราเรียกแรงระดับสูงทั้งหมดว่า ราชาอสูร แรงระดับ9กษัตริย์เหรอ ไม่ต้องสงสัยว่าราชาเจี้ยวรู้สึกดีเมื่อฉันเรียกเขาว่าราชาเจี้ยว คุณได้ติดต่อกับราชาเจี้ยวมาก่อนเหรอ มันนานมาแล้ว เอาล่ะ ฉันรู้จักราชาเจี้ยวมานานแล้ว ฉันไม่อยากเชื่อว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น คุณป้อนมันด้วยพลังปราณและมันไม่ฆ่าคุณเหรอ ในตอนนั้นมันกำลังก้าวหน้าฉันนำนักสู้แรงระดับ4และแรงระดับ5ไปที่นั่นทุกคนถูกกินและตายไป เพราะการกลายพันธุ์พลังปราณของฉันฟื้นตัวเร็วมาก ดังนั้นฉันสามารถให้มันอย่างคงที่ ดังนั้นมันจึงต้องการให้ฉันป้อนมันต่อไป โอ้แรงระดับ4และแรงระดับ5ถูกฆ่าคราวก่อนดังนั้นนั่นคือว่าคุณฆ่าพวกเขายังไง ทำไมคุณถึงสนใจว่าฉันฆ่าพวกเขายังไงล่ะฉันบอกไปแล้วว่ามันเป็นกับดักมันเป็นกับดักไม่ใช่เหรอ ถ้าฉันไม่รู้จักมันคุณตายแน่คราวนี้ เจ้าหนูคุณควบคุมราชาเจี้ยวได้เหรอ ไม่มีทางเขาเพียงแค่กินและนอนและกินต่อ ยังไงก็ตามฉันจะไม่กลับไปมันอันตรายเกินไป ไม่ต้องกังวลทำไมคุณไม่ขอให้ฉันทำมันละ555ชาวเมืองสกายเกตโจมตีคราวนี้แสดงให้เห็นว่าคนบนสันเขาหัวหมาป่าเกี่ยวข้องกับเมืองสกายเกต นี้ยังหมายถึงว่าเมืองสกายเกตมีแรงระดับ8อีกด้วย ไหนล่ะเหรียญของนักสู้ที่คุณฆ่าที่สันเขาหัวหมาป่า ฉันมีพวกมันทั้งหมด เมืองฟินิกซ์ตะวันตกผู้ทรงอำนาจของเมืองฟินิกซ์ตะวันตกมีปัญหาและไม่มีใครมาแต่ชาวเมืองสกายเกตดำเนินการและนี่ เป็นไปได้ไหมว่าสองเมืองจะกลายเป็นสามเมือง เราต้องรายงานเรื่องนี้ทันทีและเฝ้าดูความเคลื่อนไหวของเมืองฟินิกซ์ทุกก้าว ปรมาจารย์ข้อมูลนี้สำคัญไหม สำคัญมากฉันจะเสี่ยงตายเพื่อค้นหามันออกมา ว้าว ทำไมต้องทำอย่างนี้กับฉันด้วย ฉันพูดเพียงไม่กี่คำ ฉินเฟิงชิงคราวหน้าคุณไปที่เหมืองเรียกฉันด้วย เฮ้คุณคิดว่าฉันจะบอกคุณว่าเหมืองพลังงานอยู่ที่ไหนเหรอ ถ้าฉันไปอัตรารอดชีวิตของคุณจะเพิ่มขึ้น 90% ถ้าไม่มีฉันไม่มีใครเก็บศพคุณหลังจากคุณตาย ถ้าคุณคิดให้ดีเมื่อคุณติดตามฉันนอกจากการวิ่งไปรอบๆและเหน็ดเหนื่อยคุณบาดเจ็บบ้างไหม ฉันได้ยินมาว่าคุณและหวังจินหยางถูกทุบตีอย่างกับหมาและใช้เงินจำนวนมากเพื่อรักษา มันเป็นความผิดพลาด ฉันไม่สามารถปฏิเสธมัน ถ้าฉันจะไปฉันต้องอย่างน้อยเป็นแรงระดับ 6 งั้นก็คอยนานหน่อยมันไกลจากที่นี่ไหม มันราว 200-300 กิโล 200-300 กิโลไปทางเหนืออยู่หลังเมืองสกายเกตดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้ และทางใต้ยิ่งเป็นไปไม่ได้เพราะเป็นมหาสมุทร ตะวันออกเฉียงเหนือคือเมืองซันฟลาวเวอร์ ตะวันตกเฉียงเหนือคือเมืองฟินิกซ์ตะวันตก สองเมืองนี้มีนักสู้มากมายและเหมืองถูกค้นพบมานานแล้วดังนั้นไม่ตะวันออกก็ตะวันตก ฉันได้ยินมาว่ามีมดมากมายในทะเลทรายหมื่นมด คุณเคยกินมดมาก่อนไหม ฉันจะรู้ได้ยังไง ทะเลทรายหมื่นมดอยู่ทางตะวันตก 200-300 กิโลจากเมืองโฮปฉินเฟิงชิงไม่เคยไปที่นั่น มันอยู่ทางทิศตะวันออก 200-300 กิโล แต่มันยังคงมีปัญหาเล็กน้อย 200-300 กิโลเป็นเพียงช่วงทั่วไป ลืมมันไปสักคราวหน้าฉันจะหามันเองและจะขุดเหมืองโดยไม่มีฉินเฟิงชิง ฉันแค่พูดว่า 200-300 กิโลเอง ใช่ไหม โอ้คุณกลับมาแล้วเหรอ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นข้างในใช่ไหม มันปกติดี ภารกิจสำเร็จดังนั้นเรากลับมาครั้งนี้ฉันได้รับมากกว่า 10,000 เครดิต ซึ่งเพียงพอ มากกว่า 10,000 เครดิต เอาล่ะมันน้อยกว่า 30,000 สำหรับพวกเราสองคน คราวหน้าเราจะมาอีก เราจะไม่ออกมาจนกว่าเราจะหาได้ 100,000 เครดิต นี่คือการปล้นเหรอ มันง่ายนักเหรอที่จะหาเครดิต 9 ล้านใน1วันตอนนี้ถ้ำใต้ดินปลอดภัยแล้วเหรอ ฉันควรจะไปที่นั้นไหม แต่ไม่ใช่ทุกคนข้างในไม่รวย บาดเจ็บและเหน็ดเหนื่อย สถานการณ์ในถ้ำใต้ดินยิ่งมีปัญหา เราพบกับนักสู้แรงระดับกลางอย่างง่ายดาย ถ้ามันเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่มีทางที่จะบรรลุ3แรงระดับต่ำ คือพวกคุณกำลังล้อฉันเล่นเหรอเปล่า โปรดติดตามตอนต่อไปในวันพรุ่งนี้ที่ช่องของเรานะคะ